สวัสดีค่ะ วันนี้นกจะมาเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะคะ เป็นเรื่องลึกลับลึกลับนะคะ เมื่อครั้งก่อนนี้นะคะได้พูดถึงสัตว์ประหลาดของสกอตแลนด์ไปแล้วนะคะ คือเจ้า Loch Ness Monster นะคะ ก็คือเนสซี่นั่นเองนะคะ ที่หลายๆคนรู้จักนะคะ แต่วันนี้นกจะมาพูดถึงสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มันมีอยู่ในตำนานของสกอตแลนด์เป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดนะคะ ที่มีมากมายในสกอตแลนด์เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่เล่าขานกันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะคะ เอ่อ นั่นก็คือ เคลปี้ เคลพีนะคะ ถ้า ถ้าจะพูดแบบไทยก็เคลปี้นะคะ เคลปี้ <laughs> แต่มันอาจจะฟังดูไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ก็คนที่นี่ก็จะเรียก The Kelpie นะคะ Kelpie คืออะไรนะคะ น้องขออนุญาตพูดแบบ เคลพีแล้วกันนะคะ เคลพี <laughs> มันก็คือสัตว์ประหลาดเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันเป็นสัตว์อะไรเอ่ย อืม อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ก็มันคือ มันไม่ใช่ไดโนเสาร์ มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่แบบไม่เคยเห็นนะคะ แต่นี่มันกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่แบบทุกคนรู้จักกัน นั่นก็คือม้านั่นเองนะคะ ม้า ก่อนจะเล่าถึงความน่าสะพรึงกลัวของเจ้าม้าเคลปีนี้นะคะ ก็ขออนุญาตเกริ่นก่อนนะคะว่าเคลปีนี่มันเป็นอะไรนะคะ ที่ทุกคนรู้จักแล้วก็เป็นที่น่าสนใจของผู้ที่จะมาเยี่ยมเยียนสกอตแลนด์นะคะ The Kelpie เนี่ยก็เป็นประติมากรรมนะคะ ประติมากรรมรูปม้าสองตัวนะคะ ที่อยู่ด้วยกันเป็นหัวม้าสองตัวที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ซึ่งม้าสองตัวนี้นะคะ สร้างเพื่อเป็นประตูน้ำนะคะ อย่างที่หลายๆคนทราบกันนะคะว่าสกอตแลนด์ก็จะมีล็อกหรือว่าประตูน้ำเยอะนะคะ ก็ม้าสองตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในประประตูน้ำนั้นด้วยนะ ถ้าทุกคนเคยเห็นคลิปของนกที่ทำเกี่ยวกับประตูน้ำที่ Falkirk Wheels นะคะ นั่นล่ะค่ะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกัน เอ่อ ที่ที่ม้าสองตัวนี้อยู่ก็คือ Falkirk นั่นเองนะคะ ห่างกันไม่ไกลนะคะ คือถ้าไปเที่ยวที่หนึ่งนะคะ ก็จะสามารถไปอีกที่หนึ่งได้นะคะ ภายในหนึ่งวันนะคะ ก็คุ้มมากเลยทีเดียว อ่ะ อย่าเพิ่งไปไกลนะคะ ย้อนกลับมาก่อน The Kelpie เนี่ยก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งที่น่าสนใจของสกอตแลนด์เลยนะคะ เป็นที่ที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะ เป็นประตูน้ำที่มีประติมากรรมม้าสองตัวนะคะ มีความสูง สามสิบ เมตรนะคะ จากพื้นดินถึงหัวม้าด้านบนนะคะ The Kelpie นี่นะคะ ก็ยังเป็นประติมากรรมม้านะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะ ตั้งอยู่ที่ฟาลเคิร์กสกอตแลนด์นั่นเอง หวังว่าทุกคนจะได้มาเที่ยวสกอตแลนด์แล้วก็ไปเยี่ยมม้าสองตัวนี้นะคะ ทีนี้นกจะพาทุกคน ไปฟังตำนานนะคะ ตำนานเกี่ยวกับเรื่องเล่าม้าประหลาดนี้นะคะ เพราะว่า The Kelpie เนี่ยไม่ใช่ม้าธรรมดานะคะ ไม่ใช่ม้าที่เราขี่เล่นกันทุกวันนี้นะคะ มันไม่ใช่ แต่มันเป็นม้าในตำนานที่เขาเล่าลือกันมายาวนานตั้งแต่โบราณโบราณในสกอตแลนด์เลยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ถ้าอยู่คนเดียวนะคะ ก็ หาเพื่อนมาฟังด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่น่ากลัวขนาดนั้น ในตำนานความเชื่อของคนสกอตแลนด์เนี่ยนะคะ เชื่อว่า เคลปีเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ม้าธรรมดา แต่เป็นม้าปีศาจค่ะ เป็นม้าปีศาจ ซึ่งมักจะปรากฏกายอยู่ข้างๆทะเลสาบก็คือล็อก ล็อกนั่นเองนะคะ จำกันได้ไหมคะว่าล็อกคืออะไร ล็อกก็คือ lake ทะเลสาบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นม้าปีศาจเนี่ย เคลพีเนี่ยจะปรากฏตัวข้างๆทะเลสาบนะคะ ยังไงก็ต้องอยู่ตามแนวทะเลสาบนี้นะคะ เป็นที่ที่คนจะเห็นประจำนะคะ แล้วก็บ่อยนะคะ ไม่ไม่เห็นที่อื่น แล้วเคลปี้มาทำอะไร ตามแนวทะเลสาบนะคะ ก็มาหลอกคนนี่แหละ มาหลอกคนนะคะ ไม่ใช่ผีแต่ว่ามาหลอกคน มาหลอกยังไงอ่ะ คนในสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ก็ มีม้าเป็นยานพาหนะถูกไหมคะ แล้วการที่มาเจอม้าตัวหนึ่งเนี่ย เดินวนไปเวียนมา แล้วก็มีรูปร่างที่สง่างามนะคะ บึกบึนทะมึน ทะมัดทะแมงนะคะ แบบเนื้อแน่นนะคะ รูปทรงสวยงามแบบนี้นะคะ คือจัดได้ว่าเป็นม้าที่ ดูดีนะคะ ดูดีเป็นที่ต้องการของหลายคนที่ได้พบเห็นนะคะ เมื่อคนพบเห็นเนี่ย ทุกคนก็เหมือนว่าว้าวนะคะ ว้าว ได้เจอม้าที่แบบ ดูดีมีชาติตระกูลนะคะ ทุกคนก็อยากจะจับจองแล้วก็เป็นเจ้าของนะคะ อยากได้มาเป็นของตัว แล้วมันหลอกล่อให้คนติดกับได้ยังไงนะคะ มันก็จะเดินวนไปวนมา เอ่อ เดินวนไปวนมานะคะ แล้วก็ทำ ทีท่าว่าเป็นม้าที่เชื่องนะคะ เชื่องมากแบบนี้นะคะ ไม่กลัวเรานะคะ ไม่กลัวคน ไม่หนีคนนะคะ ดูว่านอนสอนง่ายนะคะ สามารถที่จะ อืม ไปยึดมาเป็นเจ้าของได้นะคะ แต่ เมื่อม้าแสดงให้เราเห็นว่าเราสามารถที่จะเข้าใกล้ แล้วก็ไปแตะตัว แล้วก็ขึ้นไปขี่ แล้วก็ควบคุมมันนะคะ แล้วก็เอามันกลับบ้านเนี่ย มันไม่เคยเป็นแบบนั้นค่ะ มันไม่เคยเป็นแบบนั้นเลย เมื่อเราแตะตัวมันปุ๊บนะคะ เมื่อเราแตะตัวมันไปแล้วเนี่ย มันเหมือนมีอะไรมาสะกดจิตเราค่ะ ให้เราเนี่ยติดอยู่กับมันเลยนะคะ มันจะลากเราลงไปในน้ำค่ะ มันจะลากเราลงไปในน้ำ คือไม่ได้ลากเราไปกินนะคะ แต่ว่าคือพอเราขึ้นไปอยู่บนตัวเขาแล้วเนี่ย เขาก็จะดึงเราลงไปในน้ำเลย โดยที่เราเนี่ยไม่สามารถควบคุมอะไรเขาได้นะคะ ทั้งๆที่ตอนแรกอะเราเหมือนว่าเราจะเป็นผู้ควบคุมเขานะคะ เป็นคนที่จะจับเขาควบคุมเขา นะคะ แต่จริงๆแล้วเขาควบคุมเราค่ะ ทันทีทันใดที่เราโดนเนื้อต้องตัวเขาแตะตัวเขาเนี่ย เขาจะเป็นฝ่ายลากเราลงไปนะคะ เขาจะเป็นคนควบคุมเรานะคะ หากเราขึ้นไปบนเขาแล้วเนี่ย เราก็จะถูกลากลงน้ำไปเลย ไม่ว่าคุณจะพยายามจะกระโดดลง หรือว่าหนียังไงก็แล้วแต่นะคะ มันไม่ ไม่มีความพยายามใดที่เคยทำได้ ไม่ค้นพบว่า ตามตำนานนะคะ ไม่เคยค้นพบว่าใครนะคะ จะสามารถหลุดมาจากม้าเคลปี้นะคะ ถ้าโดนไปแล้วนะคะ หรือว่าขึ้นไปแล้วนะคะ ไม่มีใครสามารถที่จะกระโดดลงหรือว่าหลบหนีออกมาได้เลยนะคะ ไม่มีเลย ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เขาว่ามันยังกลายร่างเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นหญิงงาม สวยงามนะคะ ก็คิดดูสิคะ ขนาดเป็นม้ายังรูปร่างดีขนาดนั้นน่ะ เออ ถ้าแปลงร่างมาเป็นผู้หญิงเนี่ยจะงดงามขนาดไหนคะ นั่น นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ถูกล่อลวงมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชายนะคะ ผู้ชาย เพราะว่า ม้ากลายร่างมาเป็นผู้หญิงงามนะคะ ก็คงจะไม่สามารถหลอกผู้หญิงได้เท่าไหร่ก็ <laughs> ใช่ไหมคะ ก็จะต้องหลอกผู้ชายนี่แหละ ผู้ชายที่ได้พบเห็นผู้หญิงม้า ที่แปลงร่างมาจากม้าเคลปี้นี้นะคะ ก็ไม่มีใครเหมือนกันนะคะ ที่ ได้พบเห็นแล้วจะไม่ตะลึงงัน จะไม่ ตามเขาไปนะคะ เพราะฉะนั้น ผู้ชายนะคะ ที่ มากด้วยตัณหานะคะ ก็จะไม่มีทางนะคะ ที่จะหลุดออกมาจาก ผู้หญิงงามเคลปี้นั้นได้เลยนะคะ จากนั้น จากนั้นก็ดึงลงน้ำไป ไม่มีใครกลับขึ้นมาได้เลยเช่นกัน ที่สำคัญนะคะ ไม่ได้มีเพียงเท่านี้ เคลปี้นะคะ ยังมีอำนาจพิเศษอีกอย่างหนึ่งคืออะไรทราบไหมคะ อืม เป็นตำนานที่แบบว่า จะทำให้ทุกคนสะพรึงกลัว เพียงพอได้ยินนะคะ เคลปี้เนี่ยจะใช้หางของมันเนี่ยฟาดลงไปในน้ำนะคะ ใช้หางฟาดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วยังไงคะ เมื่อเวลามันเอาหางตีน้ำไปแล้วเนี่ย เสียงนั้นน่ะดังเหมือนเสียงคำรามเลยนะ มีเมฆฝน เกิดคลื่นน้ำแรงนะคะ นำผู้คนที่อยู่บนฝั่งเนี่ยลงไปในน้ำได้อีก นั่นนะคะ มันมีพลังพิเศษขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาบางครั้งที่เราได้ยินเสียงเนี่ย ตามตำนานนะคะ ทุกคนก็จะรู้เลยว่ามันคือเสียงเคลปี้เอาหางตีน้ำนั่นเองค่ะ และตำนานนี้นะคะ ก็ยังคล้ายๆกับตำนานของ เอ่อ เนสซี่นะคะ Loch Ness Monster นะคะ ที่นกเคยได้พูดไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ บางคนนะคะเชื่อว่าสัตว์ สัตว์ประหลาดสองตัวเนี้ยมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับทะเลสาบเหมือนกันนะคะ อยู่ในน้ำเหมือนกันนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับล็อกเนี่ยค่ะ ล็อก ล็อก L O C H ล็อก ทะเลสาบนะคะ เหมือนกัน ก็เลยทุกคนก็เลยมองว่า มันน่าจะเกี่ยวกันนะคะ ไอ้เจ้าสัตว์สองตัวเนี้ย มันน่าจะต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกันนะ เป็นญาติกันแน่เลย <laughs> ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ นกก็ต้องขอจบ ตำนานม้าเคลปี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆกลัวกันหรือเปล่านะคะ อย่ากลัวจนไม่กล้ามาเที่ยวสกอตแลนด์นะคะ ไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะ อันนี้เป็นตำนานที่เล่ากันเล่าขานกันมาแล้วเป็นความเชื่อนะคะ ความเชื่อของคนโบราณ ก็เหมือนบ้านเรานะคะ มีความเชื่อเรื่องกระสือกระหังอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเรามาเล่าให้คนที่นี่ฟัง เขาก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะคะ เขาก็ไม่เข้าใจว่า มันคืออะไรนะคะ สัตว์ประหลาดของที่นี่นะคะ ถ้าเล่าให้คนบ้านเราฟังนะคะ เราก็ไม่เข้าใจนะคะ มันจะมีหรอนะคะ เรา เอ่อม้าอะไรพวกนี้เราก็ไม่ค่อยนิยมทางเมืองไทยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่วัฒนธรรมประเพณีความเชื่อแตกต่างกันนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ เราไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่า เอ่อ คนทางนี้นะคะ ก็จะมี ความเชื่ออะไรที่มองไม่เห็นที่พิสูจน์ไม่ได้ ก็มีนะคะ มีเยอะด้วยนะคะที่สกอตแลนด์ เหมือนที่เคยได้บอกไปแล้ว ก็หวังว่าวันนี้นะคะ เอ่อ ความรู้เล็กๆน้อยๆนี้นะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆรู้สึกแบบตื่นเต้นอะไรแบบนี้ ค่ะ ก็วันนี้นกก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะ ตำนาน ความเชื่อของม้าเคลปี้ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ส่วนในอนาคตก็ให้เพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวกัน มาพิสูจน์มาดูนะคะ แล้วมาเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมนี้ไว้คลิปหน้านะคะ นกก็ค่อย นกก็จะมาพูดเรื่องสถาปัตยกรรมม้าเคลปี้อีกทีหนึ่งนะคะ ประวัติของเขาผู้สร้างหรือว่าอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ วันนี้นกก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy เรื่องเล่าตำนานม้าเคลปี้อันนี้ของนกวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันด้วยนะคะ วันนี้นกลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ